โอ้โห มีรอยคนอื่นมาไหม ตอนนี้เรามาใส่ไซจ้ะพี่น้อง เอามาเบิ่งไซตอนเช้า บ่ฮู้ว่าจะหมานหรือไม่ จะหมานบ่ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ มื้อนี้คือปลาส้มปะ มีปลาส้ม มีปลาส้มไซอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แต่ว่าสิได้บ่ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นปลาส้ม เดี๋ยว เป็นทรงคือสิมีปลาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนเบิ่งก่อน คือจั่งปลาส้ม ถอดรองเท้าก่อน คู่มื้อมาแล้วไซเงียบเงียบเด้ มามื้อนี้เป็นมีไซ มี โอ้ย มีเนาะ ถูกไหมเนาะ ตัวนี้ โอ้ สวดอยู่พี่น้อง สวดอยู่ เดี๋ยวว่ามีงูเด้อ เพิ่นเองเคยมีงูในไซเด้ สิได้ออมได้อูอยู่ตัวนี้ ไซก็ขาดขาดดอก เอามาใส่ไว้ ออกทางไหนก็เป็นนั่น เดี๋ยวมาดูกัน ขอตั้งกล้องใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิสั่นๆ ขอตั้งกล้องใหม่ก่อน จะสั่นๆ โอ้ มีงูอีก โอ้ย จะเป็นหมานเด็กงูก็เลย งูเข้าอีก งูป่าดอก ตัวเล็กตัวน้อย ถ้าเข้างูเข้าแล้วเพิ่นแฮง ปลาก็บ่ค่อยได้เด้ มันย้าน เดี๋ยวสิใส่กลางเว็นไว้ เดี๋ยวไล่งูออกก่อนพี่น้อง ไล่งูออกก่อน น้ำบกจ้ะ น้ำบก น้ำบกแฮงเลย งูป่าทั้งอื่นเพิ่นกินเด้งูป่าโอ้ยกินปลาข่อยจนว่าอิ่มเบิด ไป ปู อ่ะ อย่ากลับเข้าไป กลับมนครับผมเป็นอย่างไรให้ออกคือบ่ออก <laughs> ปนน้ำกันดิ ปลาข่อยตายเบิด เป็นอย่างล่ะ โอ้ย เออไป โอ้ ไปแล้วพี่น้องโอ้ย ถือว่าได้หลายพี่น้องหลังเดียวเดี๋ยวพอได้อู พอได้อู เดี๋ยวยายม่อนจะเอาไปอูตำตะไคร้ใส่หัวหอมใส่ ผักแมงลักกับพอสิได้อิ่มอยู่ดอกพี่น้อง ซ้ำนี่ละใส่ไซเมื่อนี่ ยามไซแล้วก็เลาะชมเข้าจ้ะพี่น้อง กำลังซุ้ม ซุ้มแล้วสูงนะคะ ขนาดอยู่ เทิงคูนาได้นี่ยังสิถ่วมยายม่วนอยู่ พูดนะเบื้องต้นข้าว ข้าวนี่เป็นข้าวที่แจมนะคะ แจมมานำข้าวนะปังที่ยายม่วนเฮ็ดรอบแรกแล้วจ้าพี่น้องที่เคยทาย อันให้พี่ให้น้องเบิ้งนะคะ พี่น้อง นี่คือข้าวที่ มันผสมมาก็ข้าวนะปัง ตอนที่เจ้าข้าวนะปังยายม่วนก็บ่เห็นนะว่ามีข้าวแจม แต่ว่าตอนที่มาเอารอบสอง ปรากฏว่าเขาบ่ถอกน้ำโมจ้ะพี่น้องมาเอารอบสองแล้วเขาบ่ถอกน้ำโม ไอ้ต้นนั่นคือซีเมนต์ข้าวเจ้านะเดี๋ยวเบิ่งเม็ด ไปด้วยอยู่นะ จะได้มากอออกนี่คือซีเมนต์ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง เป็นห่วงดำๆเขาก็มู่สายพันธุ์ว่าข้าวสายพันธุ์อย่างที่ผสมมากับข้าวปลูก แต่ว่าเป็นห่วงดำๆเม็ดดำๆก็คงจะเป็นข้าวกข6จ้ะ กำลังหน่วยกำลังมวย ข้าวนี่แน่นหนาดีอยู่พี่น้อง เป็นหนอนก่อน้ำ ฝนมาชุกรอบสุดท้าย นี่เป็นหนอนก่อลง เขาก็ปล่อยตามธรรมชาติจ้ะ ต้นเถาลงก็แตกลูกขึ้นมา เป็นหนอนก่อลงค่ะ นี่คือข้าวอันผสมที่ข้าวนาปัง ก็ได้บ่เกี่ยวเพราะว่าเพิ่นผสมกันอยู่ในนี่เพิ่นก็รีบ แมงแข้งลงละส่วนหลาย เพิ่นบ่ถอกถอกบ่ดี ใส่หมากใส่นมบ่ดีก็ได้ปล่อยทิ้งไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยนี่ละ เอารอบนี้ ล้ำ ถ้ามันตั้งใจเฮ็ดอีดีปีนี้พี่น้องเอ้ยข้าวนาปี ถ้ามันยิ้มมวนตั้งบ้านข้าวนาปีปีนี้ได้เกี่ยวน้ำกำลังลดจ้ะมามื้อนี้มื้อวานนี่น้ำบ่ทันลดพี่น้องมามื้อนี้น้ำลดนะคะ ปรากฏว่าน้ำลดแล้ว คือสิบ่ท่วมพี่น้อง สรุปแล้วบ่ท่วมดอก เพราะว่าเห็นน้ำบกแล้ว หว่าง 2-3 มื้อเนี่ย ฝนบ่ตก แต่ว่าเขาก็ยังขึ้นคือเก่าอยู่ ขึ้นมื้อเล็กมื้อน้อย ยายม้วนก็คิดว่าแม่นเขาสิท่วม แต่ว่าก็มาเบิ่งมื้อนี้ ยายม้วนใส่ไซไว้ ไซเขินจ้ะพี่น้อง ปรากฏว่าไม่ท่วมแน่นอน แถวนี้ที่ล่ม ตอนยายม้วนลงคลิปไปรอบนั้นที่ว่าลมมาเจอลมรอบแรกแล้วเขาก็ล่มปูไปเลย นี่เขากำลังเงยคอเงยหยังขึ้นพี่น้อง ก็สิได้เกี่ยวอยู่ ต้นตายก็ตาย เพราะว่าเฮาปล่อยตามธรรมชาติ นี่เขาเป็นหนอนกอ กะลูกก็สิแตกมาทีหลังนั่นล่ะ อันพวกที่ตายเหง้าเขาเหลือก็กำลังแตกแหนงแตกลูก โอ้ยพี่น้อง จังใดเขาก็เป็นข้าวก็ได้เด้บ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นข้าวนี่วาสนาดี ก็เลยเล็มเอาคือเก่า อาจ้า มื้อนี้พามาชมข้าวพี่น้องจ้า พามาชมข้าว ข้าวงามๆ ข้าวแจม ข้าวผสมมา ปรากฏว่าข้าวใหญ่ผสมข้าวนาปังมา ก็ได้บ่ได้เกี่ยวข้าวนาปัง รอบข้าวนาปังนะคะ ก็เลยปล่อย ก็จะได้กินข้าวนาปีเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่ายายม้วนบ่ได้มีข้าวนาปีหลายนะคะ ให้นาที่เฮ็ดข้าวนาปีมันบ่หลายพี่น้อง ก็เป็นข้าวนาปังนั่นละส่วนหลาย ไปเฮ็ดเนื้อที่ 10 กว่าไร่ 10 กว่า 14 15 ปลากระจุ่มจำจุ่มจำอยู่ทางในพุ้น ปลา ถ้าเขาขอนจังมาเจ็บ ไป ยายม้วนก็ขอตัวไปเพียงส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ